Hi 안녕 พบกับยายา Official อีกแล้วนะคะโอ้โหจะว่าแต่พี่บิวอ้วนเลย อ้วนเหมือนกันเต็มกล้องเลยจ้ะ วันนี้เมื่อวานไปหาไบเบิ้ลมาที่ไอคอนสยามนะคะ โอ้โห ไบเบิ้ลหล่อมาก ไบเบิ้ลหล่อมากที่มันเป็นงานแฟชั่นของนิตยสารมิ้นท์น่ะที่เรา เปิดไปแล้ว unbox ไปแล้วปกพิชาแหละ ตอนนี้วันที่ 23 5 โมง 17 16พี่บิวเดินทางกำลังกลับมาจากเซินเจิ้น อยากไปรับแต่ไม่รู้ลงสนามบินไหน ก็แบบมันจะไม่มีวาสนาได้ไปเจอเหรอพี่บิวฮะมันจะไม่มีเวลามันจะไม่ได้ไปรับไปส่งจริงๆเหรอเอาจริงฮะ งง เมื่อวานก่อนที่จะไปงานเบิ้ลก็คือแบบไปหาหมอเสร็จประมาณ 11 โมงเที่ยงนี่แหละ ไปเจอเพื่อนที่สยามก็เลยบอกว่าเอ้เวลากว่ามันจะถึงงาน 4 โมงกว่าเบิ้ลจะมาเนาะ4 โมงเมื่อวานเบิ้ลมา4 โมง 4 โมงครึ่งเกือบ5 โมงอยู่นะเอาจริง เลทไปแบบครึ่งชั่วโมงได้อะ ก็เลยไปตามรอยพี่บิว วัดโพ ศาลหลักเมืองแล้วก็ นั่นแหละตามนั้นแหละก็เลยแบบไปเสี่ยงสังฆทาน <laughs> ไปเสี่ยง CMC ดู แล้วก็แบบ เฮ้ยโลกมนุษย์สุดสับสนอลหม่านทั้งตัวท่านตัวเขา เมามัวหลาย มีทั้งโกรธโลภหลงทะนงกายจงวางวายอย่างอาฆาตบาดหมางกัน วัดพระเชตุพน เราไปเสี่ยงมา ก็คือแบบอ่ะ 1โชคท่านไม่ดีนัก 2ปฏิบัติตามธรรมะจะพ้นเคราะห์ก็คือแบบให้ทำบุญเยอะๆคนเจ็บไข้หายตายก้ำกึ่งกัน ก็เลยแบบ เดินทางไกลๆอย่าประมาท การเสียสละและการจะทำให้คุณมีความสุข เฮ้ย ระวังของมีคม โดนไปแล้วค่ะ น้องแยมโดนไปแล้วค่ะเนี่ยทางยาวเลย แม่นเวอร์ก็เลยไปแบบเอ๊ะมันไม่ดีแล้วก็เลยไปแบบ ทำถวายสังฆทานกัน ก็เลยแบบเพื่อนก็อยู่แบบเธอลองขออีกรอบนึงเขาอยากให้ไปกัมพูชาจริงๆไว้เพราะว่าเราเตรียมทุกอย่างเลยไว้หมดแล้วอย่างที่บอกอ่ะ ก็เลยขออีกรอบนึงพอตอนแรกอะพระถามว่ามาทำบุญทำไมอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มตังหงิดใจแล้วอยู่ดีๆพระถาม ก็เลยแบบ มาทำบุญเฉยๆค่ะอะไรอย่างงี้แบบ อยากมาทำอะไรอย่างเงี้ย พอทำบุญเสร็จกรวดน้ำเสร็จแบบเราอธิษฐานแบบว่าเราอยากไปขอให้สมแบบปรารถนาคือแบบเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยมารับอะไรอุทิศไปต่างๆนานาอะไรเงี้ย พอจะเอาที่กรวดน้ำไป เขาเรียกอะไรนะ คนไทยจริงปะวะ ไปหยาดน้ำอะไรนี่แหละ เพื่อนมันชนล้มอ่ะ แบบ พระยังตกใจอ่ะเราก็แบบใจเสียแล้วอ่ะโอ๊ย กลัวมากเลยนะเว้ยตอนนั้นน่ะก็เลยแบบตกใจมากไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนพระเลยแบบเหลือสักหยดไหมโยม นี่แบบไม่เหลือสักหยดเลยค่ะ กลัวปะ พูดไปก็แบบ ไม่เหลือสักหยดเลยค่ะพระก็เลยแบบนั่งลงก่อนแล้วก็กรวดใหม่อีกรอบเขาถามว่ารู้ไหมว่ากรวดน้ำทำไมเราก็แบบรู้ค่ะแบบให้แบบ อะไรนะเจ้ากรรมนายเวร เขาเรียกอะไรอะสัมภเวสีอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าคำที่เราอธิษฐานเราแบบเขาไม่รับอะ เขาเลยพระบอกว่ากรวดอีกรอบนึงตั้งจิตอธิษฐานอะไรนี่แหละก็เลยครั้งที่สองกรวดไปมือสั่นไปอะน้ำไม่นิ่งเลยคือแบบตอนนั้นกลัวมากก็เลยแบบ โอเคหนูไม่ไปแล้วก็ได้ค่ะหนูไม่ไปกัมพูชาแล้ว มันทำไมเราไปไม่ได้เรา ก่อนที่จะไปทำบุญก็คือไป เราไปดูดวงเขาก็พูดแบบตอนแรกอะบอกว่าไปได้ พอเราพูดว่าประเทศกัมพูชาเขาบอกหน้าเขาเปลี่ยนแล้วก็แบบไปไม่ได้คือแบบดวงเราไม่ดีขนาดนั้นดวงเราไม่สมพงษ์ไปที่จะไปประเทศนั้นน่ะ ก็เลยแบบ ครั้งนี้คือแบบ ไม่กล้าคิดที่จะไปแล้วค่ะพี่วิว เราคงไม่ได้เจอกันแหละน้องก็ตามนั้นแหละที่น้องฝากไปก็คือแบบทำไมเราดื้อจังวะ เอาจริงๆที่แบบฝืนแบบสุดๆอะ7 ครั้งแล้วไม่นับรวมกับที่ดูดวงนะถ้าดูดวงก็เป็น8ดื้อทำไมมันดื้อมันฝืนขนาดนี้จนเขาแบบว่า มึงยังจะคิดอีกไหมอย่างเงี้ยคว่ำเลยค่ะ แต่เราได้โมเมนต์กับเบิ้ลนะ พี่บิวเราไม่ได้หนูไม่ได้ไปแล้วแต่วันที่29บอกได้ไหมอ่ะไป พี่บิวบิน ที่สุวรรณภูมิหรือดอนเมือง น้องอยากไปเจอ น้องจะไม่ไปรบกวนน้องจะเห็นไกลๆน้องจะบายบายไกลๆ ไม่ได้อยู่ แต่เราได้ใกล้มากนะกับไบเบิ้ลอะโมเมนต์อะแบบเราอยู่หัวมุมใช่ไหม หัวมุมแล้วเบิ้ลมันเบิ้ลเดินผ่านนะโอ้ยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหล่อมากเบิ้ลเบิ้ลหล่อมาก ยิ้มแบบ วินาทีนั้นคือแบบหลุดไปแล้วแบบกรี๊ดจนแบบหลุดไปแล้วอะ ไม่รู้ว่ามโนเบงหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนที่ ไบเบิ้ลเดินมา เราพายกระเป๋าไปนี้ แล้วก็มีหัวใจ มีหัวใจอ่ะ มันต้องเห็นสิไบเบิ้ลยิ้ม เราเถียงกับเพื่อนอยู่เราขิงกับเพื่อนอยู่ว่าเขายิ้มให้ฉันก่อนอย่างเงี้ย แต่เราอยู่นี่แล้วเพื่อนอยู่นี่ไงแล้วเพื่อนเดินมาเขาต้องยิ้มให้คนแรกก่อนปะ อย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยอย่างเงี้ย แต่เรา โอเคเราดูรูปที่ บล็อกเขาลงอ่ะแล้วเป็นช็อตที่เห็นเราพอดี แล้วเป็นหน้าเดียวกับ <laughs> หน้าเดียวกันเลยนะกับของพี่บิวอะ แกนับหมดนะโมเมนต์น่ะ เนี่ย นับหมดนะนับหมดนะไม่สนลูกใคร บ๊ายบายอ่ะเอาจริงงานเนี้ยคุ้มกว่าตอนงานไปแมนสวงอีกตอนไฮบายไบเบิ้ลตอนงานแมนสวงยังไม่ได้เท่านี้เลย งานนี้คุ้มกว่าเอาจริง ฟรีด้วย คือแบบงานตอนไฮบายนั้นนะมันมืดมากถึงจะได้ถึงสมมุติเราถ่ายได้ดีๆแต่มันก็มืดมากมันก็ต้องไปปรับแสงก็แบบอันนี้ใกล้ๆค่ะคุ้มค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศงานของไบเบิ้ลให้ดูถ่ายมันนิดหน่อยแหละเพราะว่าเจอเบิ้ล ไม่นานนะ4 5 6 2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็นานอยู่ <laughs> ก็นานอยู่แต่ก็ไม่นานเท่าที่ควร อยากได้กว่านี้แต่ไบเบิ้ลอุ้ยเดี๋ยวนี้ก็แบบทั่วถึงมากขึ้นตอนนั้นแบบ แต่ตอนนี้แบบกล้าเล่นนะกล้าเล่นมากขึ้นพูดมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เดิน คนนี้เราก็หมุนเป็นลูกข่างตามเบิ้ลไปเลยค่ะ โอ้ยคิดถึงแล้วอะแต่พรุ่งนี้เบิ้ลมีงานดีเซเว่น ที่เจเจฮอหรือเจเจมอวะเจเจมอ ที่จตุจักรไปได้ ใครที่เข้างานนะคะ แต่สิทธิ์ก็ไม่เต็มเหมือนเดิม ถ้าน้องมีตังค์น้องก็อยากจะไปงานเมื่อแต่แบบ ไม่มีตังค์จริง หมดไปกับพี่บิวเยอะกว่า นี่ แต่เรารักเท่ากันนะ ก็ไบเบิ้ลมีคน support เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปคนที่กำลังอ่อนแออยู่ แล้วก็พี่บิวมีพุงน้อยๆน่ารักแต่กางเกงอ่ะเหมือนเป็นตัวเดียวกับBTBT ไหม ตัวเนี้ย กับอันเนี้ยตัวเดียวกันนะถ้าตัวเดียวกันก็คือรู้เลยว่าอ้วนขึ้น โอ้มันถ้าจะพุงปิ้นขนาดนี้นะขี้โพออกแล้วนะลูก ลูกแล้วนะพี่จักรไม่อยู่แล้วก็เป็นลูกไปแล้วกันพี่จักรหายไปเลยเอ้ยแต่ตอนเซ็นลายเซ็นเป็นพี่จักรอยู่ อย่างน้อยก็ได้มือเขียนมือซ้ายเหมือนกันแหละนับหมดนับโมเมนต์ อยากเจอจังเลย3 เดือนแล้วมันไม่ได้เจอพี่บิวสิ้นปีนะสิ้นปีสิ้นปีสิ้นปี ตอนนี้ก็วิทย์ตามเขาไปก่อนกัมพูชาก็หมดหวังแบบ ไม่คิดที่จะไปแล้วมันน่ากลัวมากของเขาแรงจริง เราคงไม่ถูกโฉลกกับอันนั้นแหละ หรือยังไงก็ตามแต่คือแบบไม่คิดที่จะไปแล้วคือมันแรงเกิน ถ้าจะแบบ ไม่ในชีวิตนี้ไม่เคยที่กวดน้ำหกไม่เหลือสักหยดขนาดพระยังตกใจอ่ะ เราก็เลยได้สายสิญจน์มานึงก็บอกอย่าคิดมากนะไม่มีอะไรหรอกเงี้ย ค่ะท่าน <laughs> หนูจะไม่คิดค่ะ โอเค มาประมาณนี้แหละ ไป ดูพี่บิวน่ารักเนาะ อิจฉาโมเมนต์อ่ะทำไมตอนที่ไทยแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นเนี่ยทำไมต่างประเทศมันได้ขนาดนั้นเนอะ อิจฉา พยายามอยากไปแบบถ่าย photo group ให้ได้สักครั้งนึงอย่างเงี้ย รูปคู่ยิ่งดีเลยแต่ว่า VIP ราคามันก็ ถึงสมมุติสู้ราคาได้แต่ก็ เน็ตสู้แม่จีนไม่ได้ค่ะ คนไทยน้อยกว่าคนไทยกดไม่ได้เท่าคนจีนเนี่ยงง อิจฉาเนาะเขากดได้อะ โอเค มาประมาณนี้เดี๋ยวบรรยากาศเบิ้ลให้ดู ได้โมเมนต์มอไซค์เหมือนอยู่นะแล้วก็ไปตามรอยพี่บิวพยายามถ่ายแล้วก็ไม่มุมมันไม่เหมือนพี่บิวอะ เฮ้ย แต่ก็อย่างนั้นก็ไปตามรอยแหละ ถึงจะเคยไปแล้วแต่ว่าพอพี่บิวไปปุ๊บเราก็ต้องไปตามอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาอีกเรื่อยๆ ตอนนี้ก็วีดไปก่อนแล้วก็ วันเสาร์ ที่จะถึงนี้ก็เป็นงานมีตกัมพูชาแล้ว อยากไปส่งจังเลยวันที่29อ่ะพี่บิวไปลงสนามบินไหนคะบอกได้ไหม จะไม่รบกวนเลย จะไม่เดินไปใกล้เลยจะอยู่ห่างๆอยู่แบบห่วงๆจะแบบอย่างน้อยก็เห็นแล้วก็แบบบ๊ายบายนะคะอย่างเงี้ย ไม่ได้เจอ3 เดือนมันคิดถึงไงมันอยากเจอตัวจริงไง อยากเจอเจ้าอ้วนอยากเจอเสี่ยวจูเสี่ยวจูแปลว่าหมูใช่ไหมหมูน้อยหมูอ้วนน่ารักเนาะ เป็นรูปนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบให้ทำอะไรก็ทำขอแต่งงานก็แบบ yes อิจฉา แต่จริงนะถ้าสมมุติเราได้อะเราก็ไม่กล้าเล่นขนาดนั้นเราเขินอะเราก็แบบขนาดตอนนายทัศน์ก็ที่บอกไม่ได้พูดสักเอะก็ไม่ออกจากปากไม่รู้จะเขินอะไรนักหนา โอเค บ๊ายบายแต่ขออภัยเสียงกรี๊ดเสียงเมื่อกี้ของไบเบิ้ลนะคะเพราะว่าสติหลุดไปหมดเลยแบบพอเจอแล้วสติหลุดเลยมันน่าแบบว่าน่ารักมากแล้วหล่อมากค่ะมากเนี่ย บ๊ายบาย อ่ะขอแถมอีกนิดนึงก็คือ เหมือนพี่บิวกับไบเบิ้ลอ่ะ เขาทำทรงผมเดียวกันเว้ยคือแบบโอ๊ยผมเหมือนกันนับหมดแล้วก็แบบแล้วก็พอจบงานก็คือแบบ ขอบคุณก็คือใช้คำเหมือนกันก็คือแบบขอบคุณทุกคนที่มานะครับอะไรเงี้ย ก็คือแบบเหมือนรับรู้อะว่า <laughs> ฟองว่าอะไรเขาหยุมหัวกันรุนแรงขนาดนั้นก็คือแบบเอ๊ไม่คีบแล้วว่าจะเป็นแฟนคลับฝั่งไหนก็คือแบบขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานแบบ ที่สนับสนุนเหมือนจะไม่ได้มาหรือไม่ได้มาอะไรเงี้ยก็คือแบบโอ๊ย นับหมดค่ะฟองยังสำคัญอยู่เนาะ เลิก เคลมเลิกอะไรกันนั่นแหละคือแบบทุกคนคือแฟนคลับเท่าเทียมกันค่ะ จะเรียกอะไรทุกคนก็คือแฟนคลับทุกคนคือคนที่สนับสนุนพี่บิวแล้วก็พี่ไบเบิ้ลนะคะ สติตั้งสติเพราะว่าชัดเจนแล้วเนาะว่าทุกคนคือแฟนคลับขอบคุณนะครับทุกคนแต่ก็ยังแบบติดแฮชแท็กแต่ก็แบบขอบ เพราะรอบนี้มีคำว่าทุกคนไงรอบที่แล้วเขาแบบเน้นๆ แต่ของพี่บิวก็คือแบบเหมือนกัน พี่กับน้องเหมือนกัน แต่ก็แบบทุกคนแล้วนะรอบเนี้ยคือแบบทุกคนเท่าเทียมกันแล้วเนาะ เลิกดราม่านะจ๊ะ บ๊ายบายเดี๋ยว เผื่อมีรูปพี่บิวเดี๋ยวจะเอามาแถมให้ตอนถึงสนามบินประเทศไทยแล้วกัน บ๊ายบาย
ส่วนมากเขาจะให้ตัวนี้
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยบ๊ายบายค่ะ โอ้
ไม่ทางเธอไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลย
จริงเหรอ แต่ว่า เออเมื่อกี้คือ ยิ้มให้ได้ด้วยนะ บ๊ายบายครับ
ฉันไม่ได้ถ่ายวิดีโอลงเลยเธอ สองคนนี้ได้เข้างานเฉยเลยเธอ
เธอทำไมไม่เอากล้องเธอมาลองอะ
ตอนนี้มีฉันไม่ว่าแล้วเธอ
เออเดินแล้วไปเดินแล้ว โอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายเหรอวะ อุ้ยนั่งข้างคนนั้นด้วยอ่ะ
ก่อนจะเริ่มงานเนี่ย ก็คือ overview ของเทรนด์นะคะใน Autumn Winter 2023 นี้นะคะ ด้วยใจความนะคะที่ว่า Men, Women and the World in Between นะคะ ก็คือมันจะมี 80 มี power shoulder แล้วก็มีความน่าสนใจของพวก material ต่างๆ ที่ว่า โอเค เป็น look all black ก็จริง
มันเดี๋ยวนี้แฟชั่นมัน break the boundaries ไปแล้วก็คือ ผู้หญิงใส่เสื้อผ้าผู้ชายได้ boyfriend dresser หรือว่า ผู้ชายก็มาใส่ unisex ใส่เสื้อของผู้หญิงได้ใส่กางเกงผู้หญิงได้ ก็เดี๋ยวนี้แฟชั่นผมว่ามันสนุกมากขึ้น แล้วก็จริงๆแล้วเทรนด์อย่างเงี้ยมัน adapt มาจากตัว
รับเชิญคนพิเศษของเรานะคะคุณไบเบิลค่ะ
ครับ สวัสดี
คุณไบเบิลคาสโนวา เดี๋ยวจะจัดเก้าอี้ให้ไบเบิลตรงนู้นนี่
ครับ
โอ้โห ก็คือนายแบบของเรานะคะ จากคอลัมน์มินทอล์กเนาะ
ใช่แล้ว
มิน volume 18
ครับ
บอกแล้ว
สวัสดีค่ะไบเบิล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ลุคเวอร์ซาเช่
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่ได้ใส่สูทแล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นมาเลย
มั่นใจ
ครับผม
นี่
อุ้ย
ก็เร็วๆนี้เราได้ร่วมงานกับไบเบิลนะคะ ในคอลัมน์มินทอล์กเป็นครั้งแรกเลยเนาะที่เรามาถ่ายแบบร่วมกันกับมินแมกกาซีน
ใช่ครับผม
เอาไว้ไม่หอนไม่หอนลูก
ถ้าคนที่เป็นที่นั่งอยู่นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าจะทราบเลยว่าเอาอยู่ยากมาก
อ่า
silhouette อะไรต่างๆ
ฟังไหม
แล้วน้องใส่สวยมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่น้องใส่สวยจริงวันนั้นจริงๆแล้วทีมมินก็happy
ใช่
สุดๆ เพราะว่าเราก็ได้ทำ editorial แบบเต็มสูตร
ครับ
นะคะ จริงๆก็มีอีกหลายลุคเลย ไม่ทราบว่าแฟนๆที่อยู่ตรงนี้ได้เห็นกันบ้างหรือยังคะ
เห็นแล
เห็นแล้วชอบไหม้คะ
ว ชอบ
โอเค ดีใจนะคะดีใจนะคะ
เธอบังไว้เลย
แต่ว่าเสร็จทีเนี้ยนอกเหนือจากบทบาทของการเป็นศิลปินที่เราได้แต่งตัวบางทีเราก็มีคนที่คอยแต่งตัวให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ย personal style ของไบเบิลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆผมเป็นคนชอบใส่สีดำครับผมก็เลยแบบว่าสูทอันนี้คือเข้าทางเลย แล้ว
เออ
ผมชอบใส่อะไรที่แบบว่า casual อะไรที่แบบใส่สบายแต่ว่าจริงๆช่วงนี้ผมพยายามแต่งตัวให้ดูวัยรุ่นมากขึ้นนะ ก็จะ
จริงหรือเปล่า
จริง
<laughs> วัยรุ่นมากขึ้นยังไงคะช่วย elaborate นิดนึง
ก็อาจจะแบบว่าเพิ่ม hoodie มากขึ้นอาจจะเพิ่มแบบว่า เพิ่มความ casual เพิ่มแบบว่า bomber jacket อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูวัยรุ่นมากขึ้นเลย
ดูติดติด street ขึ้นมานิด
แบบว่าพวกเขียวน้ำตาลเบจอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวจะเห็นเร็วๆนี้ครับผม
อ่าฮะ โอเคเขาจะ step out of the black แล้ว เดี๋ยวรอชมนะคะ New Look Minor Change นะคะ แล้วจริงๆ อยากจะทราบว่าถ้าสมมติว่าตอนออกงานอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราเลือกเองได้อะเราอยากแต่งแบบไหนมีอะไรที่เห็นแล้วอยากลองหรือเปล่าที่วันนี้มา Trend Talk คนเนี้ย
จริงๆผมเป็นคนชอบ สไตล์ androgynous มากนะผมก็อยากลองแต่งบ้างแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ชอบสูทไอ
บอกว่าไม่เคยไม่เคยได้เลือกเอง
ของ collection ที่มันเป็นอย่างที่
ปารีสนิวยอร์ก
อ่า ต้องเป็น Paris มา
อ่า
อ่
ครับ
อันนั้นพูดไปเรื่อย
า โอเคค่ะอ่ะทุกคนคะเรามาร่วมนะคะ หวังไปด้วยกันนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ
ๆ
หวังว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะแล้วช่วงนี้นอกจาก hoodie หรืออะไรมีอินกับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าพวกรองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหม
ก็ผมคิดว่าแฟนๆก็น่าจะรู้ว่าผมชอบนาฬิกามาตลอดนะ
ไม่คือฉันพาแป๊บหนึ่งแล้วมันกลายเป็นเต็มว่ะ
อ่า
ผมคิดว่าสำหรับผู้ชายเนี่ย
แต่ซูมซูมซูมเอาสักรูป
ชิ้น accessory มันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือ
อืม
จริงๆเราก็ใส่ได้แหละเพราะว่าสร้อยคอต่างหูแหวนอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า statement piece ของ
มันส่งได้แค่นิดเดียวไงมันยังไม่ ได้ซื้อหัวก็อย่างนี้
แต่ก็ยังดีเว้ย
category accessory นะ
อันนี้คือส่งแล้วค่ะ
สำหรับผู้ชายก็ต้องเป็น
นะหรือว่าแบบเป็นคนของเยอะ
เหนื่อยไหม ยับ
อย่างนาฬิกานี่ชอบใส่หนังหรือว่า
ไม่ได้สักรูปเลยเหรอ
ได้อยู่ไงเมื่อกี้รูปเดียว
เป็น
รูปเดียวจริงๆเหมือนที่เธอ
เรือนทอง
ชอบ
พูดอะ
หรือว่าเป็น steel
แบบไหนเป็นพิเศษสไตล์ไหน
ไม่ได้เอาอีกที
หรือว่า
จริงๆ
จริงเหรอมาซูมได้แค่
ที่นั่นมันมา
ชอบ
นั้นจริงๆเหรอ
two-tone นะผมชอบ two-tone แต่ว่าชอบ
ไม่มันเป็นหมดไง ฉันบอกว่ามันเป็นหมดก็คือมันไม่
ทั้งสองอย่างนะสเตนหรือว่าหนังก็ได้เพราะว่ามันแล้วแต่ว่า look ของวันนั้นเราจะแบบว่า casual หรือว่าจะ luxury โดยเฉพาะตัวละครZiggy
แปลเล่แปลเล่
Stardust
อ๋อค่ะ
ก็เริ่มแบบว่าเทรนด์ของการแต่ง androgynous อะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ใช่สไตล์ผมเพราะมันแบบสีสัน
ใส่เกิดภาษาอังกฤษเข้าไปเราตาย
อ่าใช่
วัวอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองแล้วผมรู้สึกว่าแบบเขามีความมั่นใจแล้วก็มี inner ที่แบบว่ามันดึงดูดมากอะแล้วก็อยากที่จะ
อ่าฮะ
แต่ไทยไปนะฉันมองหน้าเขาก็พอว่าฉันถ่ายไม่ได้แล้ว
เอา inner ของตัวเองออกมาให้แบบคนสื่อมาเสพประมาณนั้นนะ
หรือเอาสไตล์ของเขามา adapt กับเรา
ใช่ครับ
เช่นแบบ
โบบี้ถ้าเป็นยุคนี้ก็เป็น
แฟนตาซีมากนัก
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าพวก street fashion
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเค ดีเลยค่ะ วันนี้ก็สนุกมากเลยที่ได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ถึงเทรนด์แฟชั่นแล้วก็มาทำความรู้จักกับสไตล์ของไบเบิลมากขึ้นด้วยนะคะ
จบแล้วเหรอ
ก็ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก้องคะมีอะไรอยากจะเสริมหรือว่าชวนน้องพูดคุยอีกไหม
เดี๋ยวตอนนี้คุณก้องกำลังคิดอยู่ในหัวครับว่าจะคุยกับแบรนด์ไหนดี <laughs> อยาก
ตอนนี้
พาไป
ท่านทราบแล้วนะคะ
ท่านทราบแล้ว
ท่านทราบแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามนะคะฝากติดตาม Bible นะคะฝากติดตาม Mint Magazine และไอคอนสยามโซนไอคอนลักซ์ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณ Bible มากนะคะเดี๋ยวเชิญข้างล่างก่อนนะคะ
บายบายเดี๋ยวมันนะ
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปร่วมกัน บนเวทีนะคะ sequence ของการถ่ายรูปคือ เชิญค่ะเชิญขอเชิญ
อุ้ย
เชิญข้างบนเลยค่ะน้องใบปอนะคะน้องมิว
เฮ้ยเมื่อกี้กล้องฉันกล้องไทยช็อตเลยเว้ย
และน้อง นะคะ ที่มา
เธอทำไมกล้องเธอดีจังวะ
Trend Talk ของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่ตรงกลางเลยนะคะ
กล้องฉันแตกเวอร์
อะไรนะคะ เอาได้ค่ะ ค่ะก็ระหว่างนี้นะคะอยากจะขอใช้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไบเบิ้ลมานี่หน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งบีบเดินมานี่บีบเดินมานี่ ไบเบิ้ลเดินกลับมานี่ได้ไหมอ่ะ เออ
อยู่ไหนแล้ว
นู่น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 
ไก่อยู่เลย จะมองเห็นเนี่ยมองเห็นปะ
เห็น
ฉันยกขึ้นไปได้ปะ
ยกเลย
ว่าปลา
ฉันยกขึ้นได้อีก แต่ยกฉันก็ยกเหมือนกันแหละ
แต่มากเลยอะ
แตกจริง
ตอนนี้แม่ แต่จริงเว้ยเอากล้องก็ได้วะ รอยันแต่อะไรดูดิ
อืม
ชอบแหละแต่มันบอกไม่อยู่นี่ เธอเดี๋ยวฉันมามันเตะแล้วฉันไม่อยากถ่ายอะ บอกพี่
บอกแล้วว่าไปเบิ้ลกลับฝั่งนู้น
บอกต้องกลับมาสิ
อุ้ย เธอฉันรับมาแล้วไบเบิ้ลครับ ไบเบิ้ลครับมาแล้วไบเบิ้ลครับไบเบิ้ล ไบเบิ้ล
เธอฉันไม่ได้ไบเบอร์ เธอฉันทำไม่ได้
เฮ้ยเธออย่าโดนลูกฉัน ฉันจะตีเธอนะ
เธอฉัน
ไบเบิ้ลครับ ไบเบิ้ลรอมาก ตอนที่มาบายบายรอมาก บายบาย บายครับบายบาย เอากล้องไปโฟกัส
ไม่โฟกัสไม่พอเธอฉันอะ